ไซโคนะผมอยู่กับมิสเตอร์ดาริสแล้วก็เบโตแล้วก็ RAF4EL ผมวันนี้อยู่ผมแซมมี่เป็นแซมมี่ปีบานโยผมวันนี้อยู่ในอะไรวะฟรีฟายเนี่ยผม
ฟรีไฟแต่ว่าวันเนี้ยก็คือทำไมคนน้อยออกชิบหายวันนี้ทำไมคนน้อยใช่ไหมก็คือเพราะคือผมอะยังไม่สะใจไว้ทุกคนที่แบบยังไม่มันนะกับฟรีไฟมันแบบมันตายบ่อยนะแต่ว่าถามว่าคิวได้ไหมก็คิวได้นะแต่มันคิวยังไม่หมด
แบบ ไม่เห็นเท่เลยแบบผมเดินไปผมตายอ่ะ
มันยังไม่มันใช่ไหมก็วันนี้เราอยู่ใน map ของฟรีฟายนะผมเหมือนเดิมนะแต่ว่าตอนนี้เราจะไม่ได้เป็นทีมของกติกาก็คือเราจะแข่งกันแบบว่าทีมไหนชนะเราจะแข่งกันประมาณ5รอบใครได้5แต้มกว่าคนนั้นก็ชนะไปนะครับแต่ว่า
ใช่
เราจะไม่หากันใน map ผมเราจะแบบว่าประจำที่เลยเราจะฆ่ากันแถวนี้นะผมนะฆ่าแถวนี้เราก็จะมีอุปกรณ์ให้เลยนะผมนะเป็นกล่องนะผมนะแต่แรกเราต้องสุ่มทีมก่อนสุ่มทีมก่อนนั่นแรกเลย
แบบตาย ของไม่ตกนะตายของไม่ตกนะ
โอ เคสุ่มเอ้ยทายของตกไปเลยเดี๋ยวเขาทำกล่องใหม่โอเคสุ่มทีมเลยคนละคนปาออกไปก่อนออกไปก่อน
อืม
ออกไปก่อนออกไปก่อนโอเคพี่สุ่มก่อนก็ได้ โอเคสีแดงไว้
อ่า
ปลาซังปลาส้มโอเคน้ำเงิน
เฮ้ยถึงมือ
อ้าวทำไมกูได้บล็อกวะ
มาผม
เอ้ยไอ้กูได้ควายเสื้อสีแดงออกมา
ใครได้ได้ได้
ฮะ
ผมได้ไอ้ผมกดแล้วแม่งวิ่งไปตัดหน้าโอ้
ขอเสื้อหน่อย
ไม่ดี
ขอเสื้อหน่อยเอาเสื้อมาเสื้อมาให้ด้วย
เออ
กัน
มา30 วินะ30 วิ29 28 27 26 25 34 32 1 30 19 8 7 6 3 2 1เริ่มเลย <laughs> ต้องไปพูดไปลงมาครับจากวันนี้ครับผมเริ่มเลยผมสะกดไม่มีเหรอ ไม่มีใช่ปะ
ไม่มีมันเล็กมันมีสโคปเล็กอยู่
โอเค
สองเลยปืนหนึ่งอ่ะปืน
อ๋อใช่ ทุกครับตอนนี้ก็เริ่มแล้วนรงเจอบ้านนู้นอ่ะฝั่งนู้นเห็นเอ้ยไม่เห็นชื่อนี่หว่าไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยดีมันได้เจอง่ายๆไงมาผมนะ
M4 อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอออะไรหรอก เขาเรียกว่าการ1-1
ใช่ วัดเขาเป็นใส่เดียวเปล่าชุบหน่อย
เอ้ย 2-2 เหรอ
ใจเย็นใจเย็น
คน
อุ้ยอุ้ย
คน
บอกอยู่ว่าใจเย็นเย็น
เอ้ย
เบจะแตกแล้วเบจะแตกแล้ว
เอ๊ะเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยอะไรวะ
เฮ้ยยิงไกลไกลไกล
เอ้าลืม reload
ไกลเจอ
ไกลไกลไกล
กระสุน
คือเราจะเปลี่ยนตี้กันเรื่อยๆนะผมนะฮะเราก็เปลี่ยนตี้ไปเลยผมนะมานรงเอาไหมเอามัน นรงมัน
เอ๊บ เอ๊บเอ๊บ
อุ้ยเจ็บ
ไกลไกลไกล
อุ้ยเจ็บ นรงเอาปลาพี่เอาปลาเอง พาจะตายยังบอกด้วยว่าบอกด้วยจะตายยังบอกด้วยเอ้ยไอ้เบนมาหมอบนรง
ยัง
มันจะตายมันจะตาย
เฮ้ยใจหมาคิวอ่ะ
ตายด้วย
บ้านรงจะบ้าไอ้นรงบ้า
แตกหนึ่ง
โอ้ย
จะตายแล้ว
แตกสอง
โอ้ย
โอ้
double kill
มันจะมีตัวที่สามตัวที่สาม
ใจหมาคิวอ่ะ
มาดิเดี๋ยววะไปไหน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 วะไปขี้โกงอ่ะ
อืม อืม
เฮ้ยเก็บหมดเฮ้ยใครเก็บหมดอยู่ไปเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยอย่าเก็บหมดหนึ่งดิไอ้ขี้แพ้ไอ้พวกขี้แพ้
เอ้ยเก็บสามเก็บสามผม
โอ้พวกขี้แพ้เนี่ยผมทุกคนครับตอนนี้
เก็บสาม
อ๋อ
ก็ทีมแดงนะผมเป็นฝ่ายชนะไปแล้วนะครับผมก็หนึ่งรอบใช่ไหมนะลงพวกเราอะโอเคทีเดินนะทีเดินนะตกลงโอเคเฮ้ย
ใช่ใช่ คือเมื่อกี้เราชาร์จไง
อันนี้ก็ได้ ใครที่ตายแล้ว spawn point ไว้ตรงนั้นเลย spawn point ที่ตัวเองยืนเลยก็ได้มันจะได้ง่ายดิ
เออ แบบเลือ
spawn point เลยจะได้เกิดมา แล้วแบบว่ารออย่าฆ่ามันอย่าฆ่าเองเว้ยเมื่อกี้เราขอโทษนะลงนะพี่ขอโทษนะพี่ผิดไปแล้วจริง
เฮ้ยแต่ว่าผมเก็บไปสามคิวอะ
อ้าว
ๆเฮ้ยก็เกินไปมาเริ่มเลย เลยผมนะรอบนี้ผมต้องโหดกว่าเดิมไอ้นะลง
เฮ้ยพี่ตอนนี้เราแบบ มันโหดโหดโพดอะแต่ต้องแบบเอาตอนนี้เขาหน่อยดิ
ได้เลย ลงหาดิลงหาดิบอกดิบอก เฮ้ยอยู่ไหนพวกเองอะ
<laughs> พี่แรม
อะไร
แบบนี้เขาไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก
โอเค ลองปิดผ้าคลุมก่อน เดี๋ยวเขาเห็นปิดผ้าคลุม
ผมไม่ว่าผม
พี่เองมีพี่เห็นอยู่พี่เห็นตูด
อ่ะ
เองน่าจะปิดไว้
ผมไม่ เห็น
พี่ไม่เห็นมันวันนะลง
ปิดแล้วปิดแล้ว
มาดูวะ เฮ้ยอยู่ไหนบอกเลยดิทีมนู้นน่ะ
เฮ้ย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 
อืม
ลองมองชื่อดิหาชื่อดิ
ยังโอ้ motherfucker
ยังมาฟักเกอร์ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
คนจริงเขาไม่เปิดเผยตัวกัน
เอางี้ไหมเอาเอ้ยตะลงเห็นแล้วในบ้าน ตามมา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 เฮ้ยเขาอยู่
เอ๊ะ เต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 
แต่
เตเฮ้ยได้ละแต่
เห็นแล้วเห็นเราภูเขาเราภูเขาเราภูเขา
เอ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นผมไม่เห็นเลยพี่
เอาเหรอพี่ไม่เห็นเหรอพี่ไม่เห็นเหมือนกัน
เอ้า โอ้เผลอทิ้งปืนเฮ้ยเผลอทิ้งปืนหาย
ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้โลกไปเปล่า
เอ้ยขี้รู้โมโหควาย
เอ้ยหลังหลังหลังยิงหลังยิงพี่เต้
เอ้ยจะแตกจะแตกมันจะแตกแล้ว
โอ้ยแตกโอ้พี่เต้ผมแตก
โอ้ยตลกพี่เองพี่เองต้องรักพี่เอง game mode 3ดูได้ game mode 3ดูได้ โอ้ยแตกหมดแตกหมดแตกหมดโอ้สวยครับผม2แต้มนะครับ
โอ้ย
โอ้ยโอ้โหสวยครับ
ทุกคน ไปไปเจอที่เดิมเจอที่เดิมไปไปต่างคนต่างแยกเลยหาที่ใหม่ได้เลย
เอ้ยเลือดเอ้ยเลือดผมเหลือหนึ่งหลอดแล้วป่ะ
โอเคเอาเหรอ ไปไปเจอที่เดิมเจอที่เดิมเจอที่เดิมหนึ่งหลอดหนึ่งหลอดฮ่าฮ่านรงค์นี้เกมที่อะไรวะ3ใช่ปะ
เหมือนกันปะเหลือหนึ่ง เกม
ใครได้ 5แต้มก่อนคนนั้นชนะนรงค์ที่เดิมที่เดิมที่เดิมแต่ว่าตรงว่า
ที่สาม แพ้เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว 2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิเท่าไหร่
พี่เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว เฮ้ยทีมนู้นสามารถหนีได้นะประมาณอุณหภูมิ30องศาเซลเซียสฟาเรนไฮต์ติดลบ
โอ้ แบบนึงยังไม่ได้เตรียมตัวเลยอ่ะ
เฮ้ยนรงค์เขาเฮ้ยอย่าลืม
พี่แซม คนแพ้ทำอะไร
reload กระสุนด้วย
คนแพ้ทำอะไรดี คนแพ้ทำอะไรดี
คนแพ้ร้องเพลงคนแพ้ร้องเพลง
นะ
เดี๋ยวมีเพลงให้เดี๋ยวมีเพลงให้เดี๋ยวมีเพลงให้
เออเรา เออเราเอาลงเฟซนะ
ไอ้มีเพลงให้ ลงยูทูบเฮ้ยนรงค์ไอ้เบสไอ้เป็นหัวขาดไอ้เป็นหัวขาด เบสใส่ก่อนนั่นน่ะ
เออเป็นหัว
เฮ้ยเบสเป็นผีโคตรโกงเลย
ไอ้เหี้ยเบนออกเข้าใหม่ดิ
ไอ้เบสออกเข้าใหม่เร็วให้ออกเข้าใหม่หนึ่งรอบทีมันมี
ฮะ มันตายแล้วมัน
<laughs> กระสือลงมันเหลือแค่หัวไปกันนะเห็นปะ มันเหลือแค่หัวมันเป็นกระสืออยู่บอย
เอ้ยสามารถขุดบล็อกมาทำบังเกอร์ได้นะพวกดินอ่ะ
เฮ้ยเอาไม่เอาดิแม่งเดี๋ยว map พังต้องขี้เกียจแก้ map มา
เออไม่เอา
เอ้ยพอละ
หาดิหาดิ มันเฮ้ยเจอแล้วตรงสะพานพระราม8
สะพานพระรามแปด
ใช่พี่เห็นอยู่
บิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหลเดี๋ยวเอาเดี๋ยวลาดีล่าเฮ้ยเขาหนีวะเขาหนีวะเฮ้ยเจอแล้ว
เอ้ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
บิน
เข้ามาเลือดไม่เต็มอ่ะ
ใช่เหรอ พี่ข่าวพี่ให้เลือดไปแล้วนะเมื่อกี้เฮ้ยขี้โม้ว่า
อืม ยังเลยยังมีแค่แถบเดียวอ่ะ
ให้โอกาสให้เลือดตัวเองแล้วมา
โอเค
ให้โอกาสให้เลือดแล้วรอบเนี้ย ลงเอามาลงเอามาหาเองก็ ลงอุ้ยกูเจ็บ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
พี่เจ็บพี่เจ็บพี่เจ็บ
อุ้ย
เฮ้ยดันลงทำไมยิงไม่เข้าวะ
ยิงได้ดิ
ลืมปรับเกมโหมดหรือเปล่าเนี่ย
เกมหมดบ้างอ่ะ
เอาดิเอาดิลง อุ้ยเจ็บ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 
อุ้ยอุ้ย
รัวเลยรัวเลยพวกนี้นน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 เนี่ย
เอ้าแมกกาซีน
โอ้โอ้
อุ้ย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 
โอ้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 
อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  อุ้ยมาเราดีมาน้องขึ้นเขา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 
ขึ้นแล้ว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 
ได้ขึ้นเลยขึ้นเลยหลอกล่อ
มาแล้ว
หลอกล่อหลอกล่อหลอกล่อเราอาจจะขึ้นปอก็ได้นะทีมนู้นน่ะอย่าคิดนะว่าเราจะขึ้นจริง ลงพี่อ้อมหลังให้นะลงพี่อ้อมหลังให้ไปดึงมีคนตามรับ อุ้ยอุ้ยจุบชุบชุบหลบหลบชุบ เอาดิก็มาดิครับ
เอ้ยจะตายโอ้โหกระสุนหมด
เฮ้ยเร็วๆดิเบนช่วย
เอ้ยลงกระสุนจะหมดไปดึง โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะแตกจะแตก
ตายอีกแล้วพี่
จะตายจะตาย
ลงแตกเหรอ
แตกดีอะเลยคือจะ
ไอ้เบน
โอ้ตายเลือดเหลือครึ่งหลอด
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
โอ้โห
อยู่ไหนวะ
นี่นี่นี่ตรงไอ้เนี่ย
โอ้โห
ยิงเลยยิงเลยเจ็บเจ็บเจ็บ
มานี่มานี่นะ
กระสุนหมดเปล่าพี่แซม
มาแล้ว มาแล้วหนีออกจากบ้าน
เฮ้ยพี่ปาเขาไม่เข้ามาหรอพี่แซม
กูจะตายกูออกจากบ้านมานานแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเนียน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 
เฮ้ ยเนียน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 
อะไร
โอ้ยเออวิ่งไปยิงเลย
ไอ้โอ้ยตกน้ำตกน้ำ
เฮ้ยดำน้ำดำน้ำยิงเลยยิงเลย
เอ้ยโอ้โหโดนสแปมรัวๆอย่างงี้
เอา99นัดอ่ะแบบชาร์จใส่เลย
โดนอย่างงี้โดนอย่างงี้นะพี่แซมยังไงครับผมจังหวะนี้ยิงปังปังปังเอ้ยกระจกแตกครับผม
อะไรอะไรที่ตัว
กูจะแตกแล้ว
ยิงไปหนึ่งนัดเดินอ้อมแล้วครับ
กูจะแตกแล้ว กูจะแตกแล้ว
นี่คือบ้านวงกลมนะครับผม
ทีมทำอะไรพี่อะ
มีป๋าจะเข้าบ้านยังไงก็เข้าไปแล้วครับพี่แซมเข้าไงปิดประตูใส่ก่อนแล้วเด้าเลยครับผมจังหวะนี้
เอ้ยเขาอยู่
กูจะตาย
ทีม
อุ้ยไอ้ยี่เหลือเรื่องสองหัวใจอยู่ใจครึ่งอุ้ยรอเฉยเลยไปด่ารอบสองรอบสองไอ้รอบแต่รอบสี่รอบสี่ไปไปไปนรงค์นี่เรา
ยิงเรียกยิงเรียกยิงเรียก
ต้องชนะรอบที่สี่เฮ้ยมันอยู่งั้นอะ เฮ้ยมันยืนเฝ้าอ่ะมันยืนเฝ้าอ่ะ
นะ เอ้ยโอ้โห
เฮ้ยนรงค์รอบนี้เขาจะดันเราไปไปลงเข้าป่าเข้าป่าเข้าป่า
เบนอยู่ไหนอะ
ลงให้เขาดันมาให้เขาดันมาเขาดันมาเราเข้าป่าไป
เออ
เราเข้าป่าเราเข้าป่า
เบนอยู่ไหน
ครับเราเข้าป่าแล้วรอบนี้ครับผมเราให้เขาดันมานะรอบนี้
เอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เบนทีพีมา
ลงให้เขาดันมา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 
โอ้ยทีพีมาใกล้ๆ
เราเข้าป่าไว้เราเข้าป่าไว้
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
เฮ้ย เฮ้ยเจอกันตรงไอ้ดอกก็ได้มายิงกันตรงไอ้ดอกดีกว่าไปไอ้ดอกทุกคนใครๆที่ไม่รู้ผมอันนี้คือเขาคือไอ้ดอกนะทุกคนเฮ้ยมันอยู่บนเขาแล้วลง เฮ้ยหมอวิ่งหมอวิ่งนะลงหมอวิ่ง
เออ
หมอวิ่งลงหมอวิ่ง
เร็วปะเนี่ยถามจริง
เออวิ่งดิวิ่งดิเร็วดิ พี่มาได้พี่มาได้พี่มาได้นะลงเราต้องเป็นงูเราเป็นงู
เด้อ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 เอ้ยพี่แซม
แต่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  แต่
ผมแอบไปเลย
ได้พี่เป็นงูเป็นงู
นี่พี่แซมอยู่ไหนพี่แซม
พี่อยู่ใกล้ๆนะลงอ่ะ
เอ้ยผมได้ที่แอบแล้ว
นะลงเราไปอยู่ในป่าแม่งไกลๆเลยอ่ะ
ยังเอ้ย
เอ๊ะแป๊บนึงไอ้เบน
ลงนะลงบนเขามึงระวังนะลงบนเขามึงนะ
เฮ้ย มันที่นอนอ่ะเนี่ย
ลงหนี หนีหนีหนี เล่นจูเล่นจู
ไอ้เหี้ยเป็นไอ้เหี้ยเป็น
เล่นเชิญซ้อนเล่นเชิญซ้อนเล่นเชิญซ้อน
นี่นี่นี่
ยิงลงมันลงมัน ลงมันลงมันลงมัน
หลังเข้าโอ้โหหลังเข้าพี่แซม โคตรเจ็บเลย
อุ้ยอุ้ยหลังเข้าเหรอ ไปแล้วลงวิ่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 ง
โอ้โดนลุม พี่แซมพี่ไหน
ไปแล้วลงวิ่ง วิ่ง
พี่เล่นเหลือครึ่งหัวใจ
วิ่งก่อนวิ่งก่อน กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูเหลือครึ่งหัวใจเหมือนกัน
ผมแอบอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงแอบตรงไม่ได้ลงมันเห็น
เออมันเห็นแล้วทำไมเราเห็นได้ไงวะ
เหลือพี่คนเดียวลงเหลือพี่คนเดียวเหลือพี่คนเดียวแล้วลง
เก่ง
game mode 3ไปเลยเหลือพี่คนเดียว
พี่
game mode 3ไป game mode 3ไป
เราจะแพ้ เราจะแพ้เหรอ
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกู
พี่เราจะแพ้ใช่ไหมบอกกันที
ไปแพ้ไป
เลือดพี่เหลือครึ่งหัวใจไหมเหรอ
เบนระวังตรงนั้นอ่ะนั่นไงกูว่าแล้ว
เอ้ยเออโอ้ย
เกือบโดนเกือบโดนโอ้โหพี่แซมทีเดียวตายแล้ว
ครึ่งเลือดอะครึ่งหัวใจไม่ใช่หัวใจครึ่งไม่ใช่ครึ่งหัวไม่ใช่ครึ่งดวงหัว
ไม่
เออเอา
ไม่โดน
เอองู
เฮ้ยหลัง
ไหนวะ
ตายโอ้โห
โอ้ยอุ้ยลงเก่งวะ
ไม่ เห็นอ่ะ
โอ้ย
เก่งวะโอ้ยทุกครับอีกรอบเดียวเราก็ชนะแล้วครับ 4-0 แล้วครับ
เออ
เบนมึงไม่เชื่อกูอ่ะมึงอย่าตามไปมึงอย่าไปท
ก็เดินยวนนะครับ ไปทุกคนแยกที่เลยแล้วเราค่อยมาเจอกันตรงระดับอีกทีหนึ่งแยกมานะลงรอบสุดท้ายแล้วลงต้องชนะเว้ยแต่ว่าเรามันมีโอกาสนะเฮ้ยทีมเขาเก่งนะเว้ยความจริงอะแต่เขาเก่งเขาเก่งกว่าพี่วะ
จะ แต่ว่าเรา แต่เราเก่งกว่า
ลงสเต็ปเดิมสเต็ปเดิมงู
<laughs> ตึงดื้อดื้อ
เฮ้ยเรางูเนี่ยเราของจริงเว้ยเราต้องแบบยืนบวกเลย
ำอ้าว airdrop อยู่ตรงไหนวะนั่น
เราที่เดิมไหม
สีขาวๆไง
ลง
โอ้
ตามมาตามเชื่อพี่มาตามมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย ครับเราต้องแบบว่าเราต้องเผชิญหน้าไว้นะลงเราจะอ้อมไม่ได้เว้ยเราจะอ้อมหลังไม่ได้เราต้องเผชิญหน้าไว้ระดับเราละ
โอเค
เราต้องหน้าพี่
เฮ้ยตลกไอ้เหี้ยมันเจอเฉยเลยโจโฉโจโฉ
โจโฉโจโฉเฮ้ยว่าไงนะสาวเนี่ย
เขารู้ว่าเราจะมานะลง
เบนจะไปเจอเหนียน
เฮ้ย
อุ้ยเย็ดเข้
เจ็บปะไอ้เบนเจ็บปะ
เฮ้ยนิดหน่อย มดกัดว่ะ
นิดหน่อย
อุ้ยเฮ้ยพักกระสุน
พี่แซมไปไหนแล้ววะ
โอ้ยกูเจ็บเจ็บอุ้ยเจ็บอุ้ยเหลือหัวใจเดียว
พักกระสุน อุ้ยอุ้ยสอง
เฮ้ยเฮ้ยลาไปอยู่
เฮ้ยแต่ลงอย่าตายนะไอ้เหี้ยลงอย่าตายนะ
ไอ้เหี้ยเป็นเลยแต่หัวยัดแม่ตกใจหมดเลย
เฮ้ยไอ้นั่นลงนี่ว่ะ
VS คน
โอ๊ย ตายแล้ว
ลงขวามือนะลง
ไอ้เหี้ยเป็นเฮ้ยไอ้เหี้ยเป็นตายไอ้เหี้ยหัวตายสัสผีตาย
โอ้โหจะตาย
ลงเจอมาแล้ว
เฮ้ยจะตายจะตาย
ลงเอาต่อยเอามาต่อยเอามาต่อย
เอ้ยตายตายเอามาตาย
ลงมาลงรูไปแล้วมาลงรูไปแล้ว
รู้ไหน
เฮ้ยยิงเลยยิงเลย
แตกหนึ่งเรียบร้อยโอ้โห5 รอบหลวมหลวมไป
โอ้
เฮ้ยแล้วลง
เออ
ไม่อยากเอาจริง
รอบนี้ อีกรอบไหมเราอ่อนให้รอบนี้เราแบบเราถอดเสื้อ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 
ไม่เอา ไม่เจอไม่เอา
ไม่
ถอดเสื้อเห
ไม่ชอบ
แล้ว
รอแล้วใส่
คนตาย
รอบนี้ถอดเสื้อให้ไม่คือพี่จะตายแล้วจริงๆเจอกันหอในการนะแต่ว่าพี่เดี๋ยวพี่ถอดเสื้อให้โอเคไหมอ่อนให้อ่อนให้
แล้ว ถอดให้เหรอ
ให้ขึ้นไปเหรอ
นี่ขึ้นมา
นะได้เหรอตรงนี้ได้เหรอ พี่ไปตอบมาหนึ่งลงโอเค
ได้
รอเขาออกมา
เอาลงมาเราลงก็ได้มาลงมา
พี่แซมดูนี่นะพี่แซม
ได้เหรอตรงนั้นเอ้ยได้เหรอ กูไปได้กูได้ ได้วะเออไปดิเออเดี๋ยว ลงก็ตรงไปเลยนะตรงไปเลยนะเราลืมว่าแล้วลงตรงนี้ก็ได้นะยืนรอตรงนี้ได้ลงนี่
เห็นละ
โอ้ยตรงดีดี โอ้ยไปแล้วกูไปแล้ว เราไม่มีเสื้ออย่าลืมเราไม่มีเสื้อเราไม่มีเสื้อ
ไอ้เหี้ยเป็น โอ้ไอ้เหี้ยเป็น
ไอ้ปลาไปเถอะ
ไอ้เหี้ยเป็นมันลงตามมาเหรอ
เอาใต้สติงกูแบบ
กูเอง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 
พี่เราไม่ร้องเพลงนะไม่เอา
สัญชาตญาณในการต่อสู้เอ้ย
พี่ยังไม่บอกเลยร้องเพลงอะไรลงยังไม่แพ้เว้ยนะลง
เฮ้ยพี่ผมนี่พี่เนียนสุดแล้วพี่ในเซิร์ฟเนี้ย แม่งแทบจะตำตากันละ
ไอ้ชี่เล่นซ่อนแอบอยู่ปะวะเนี่ย
จุ๊บเว้ยจุ๊บเว้ย
ไอเบนพี่แซมอยู่บนหลังคา
ไม่ใช่ควายไม่ใช่หรอกเด้อ
ฮะ ไหนวะ
อุ้ยอุ้ยยังไม่คนเจ็บเลย
เอ้ยพี่
กูเหลือใจเดียว
หัวใจเดียวเหรอ จบแล้ว
อย่าเปิดอย่าเปิดขึ้นมานะเลย
แล้ว
ไปดิ
เอาเปิดแล้วเปิดแล้วพี่แรมนี่
เข้ามาแล้ว
นี่แรมนี่นี่ หลังเข้าหลังเข้าเออ
โอ้ย
โอ
โอ้ย
้ย
ทุกคนครับทุกคนก็ดูเอาว่าผมแบบว่าผมแพ้เว้ยทุกคน ไม่ต้องแพ้เอาไงดี
เจ๊ไม่ความหล่อผม
ร้องเพลงไหม
ยังไง
พร้อมยัง
ได้
หนึ่งสองสามจางจางจางอะจะ
ช้างช้างช้างน้องเคยจ้าหรือเปล่า
จะ
ตั้งมันกับตัวมัน เดี๋ยวจะยาวหรือแบบงู
จะ
มีเกี่ยวแต่งูหรือแบบ
กระจูดกระยาวเขาเรียกกระเจียว
หางยาว
เดี๋ยวพี่ร้องเดี๋ยว
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาใหม่เอาใหม่ มันต้องแบบนี้
ถ้าพี่ร้องเองบีบล็อกดิเองบีบล็อกเดี๋ยวพี่ร้องเอง
เพลงอะไรเนี่ยไม่เท่เลย
โอเค พี่ต้องพูดว่า
ช้างช้าง
นรงค์เปลี่ยนบีดเปิดบีดให้หน่อย
นั่นลองเปิดบีให้หน่อย ช้างเอาช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าจ้ะ มันจะโตใหม่เบาจมูกยาวๆหรือว่า
เขาบอกพี่บอกโอ้ยไม่ต้องร้องแล้วพี่
เรียกว่าไตงูหรือว่ายาวมีหูมียาวจบคลิปบ๊ายบายกดไลค์ subscribe กดไลค์แชร์ด้วยบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบายครับเย่เย่